สวัสดี ครับอยู่กับช่องชาแซม แอนด์ บิ๊กทีวีแมนนะครับ วันนี้เรามา ที่ พัทยา นะครับ เรามาตรงที่สูงเลย ตรงเขาอะตอนนี้เราอยู่ตรงเขา แล้วก็รถที่ รถเยอะมากเลยนะครับ ให้ป้าถือ
การ์ตูนถือสิป้าจะไปไหว้
เดี๋ยวผมให้เห็นหน้าผมนะครับว่าหน้าผมเป็นยังไง
ได้นะ ยี่สิบก็ได้ การ์ตูนคุยคุยกับฝรั่งเนี่ย เขาพูดว่าไง
ให้ป้าคุยอ่ะ
หืม เขาพูดว่าอะไร
ไม่รู้
I want อะไร I want
ไม่รู้
เขาพูดอะไร Beautiful
ป้าว่าเขาพูดว่าอะไรล่ะ
เนี่ย Beautiful
สวย
เฮ้ย yeah yeah yeah
แย่อะไรป้าเป็นคนไทย
เอฟบีเ
กับฟิว
โอ้ย ตัวดีตัวตัว
ป้าต้องต้องถึง เอาไว้ มี
ไม่เอาไงก็อยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวผมไม่เห็นหน้าผมนะครับผมถือดอกอยู่เดี๋ยวผมตอน ไม่ให้ ตอนไม่ถือดอกแล้วเดี๋ยวให้เห็นข้างหน้านะครับ เนี่ย
โอ้ my god การ์ตูน
โอ้ What the hell
การ์ตูนจบไลฟ์ อีพีหนึ่งก่อน
จบ อันนี้ อี พี หนึ่งแล้ว
เออพอก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมา อี พี สอง
เดี๋ยวทำไมเมมเต็มง่ายอย่าง
ไม่ได้เมมเต็มง่ายเราเราจะว่าไงอ่ะโอ้ฟิวดูน้ำ
นี่
เต๊
เต็มเลย
วันนั้นเขาว่าอะไรอยู่ตัว water อะไร
เรือ
water
หัวเจอน้ำ
เรือ
เรือ
อะไรอ่ะเอ้ยมีที่สองด้วย
ได้
มีที่สองด้วยครับทุกคน
ตรงไป
กล้องผมไม่ค่อยชัด ที่ เราจะไหว้อันนี้กันนะครับ
เดี๋ยวเธอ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 มาเธอมานี่
เสือตา แสงแรง ตอนนี้เราอยู่ที่สูงสูงนะครับ
อย่าให้โทรศัพท์ตกนะ
มีน้ำตรงนั้นอะ ตรงนี้ก็มีน้ำ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม อ่ะ ถ้าเกิดตอนไหว้เดี๋ยวอันหนึ่ง ตอนไหว้ผมจะไม่ถ่ายแล้วกันอ่ะ อี พี สองนะครับ Goodbye.